สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กล้วยพามาชมดอกว่านสี่ทิศสวยๆอีกแล้วค่ะ กลีบซ้อนนะคะ นี่ ฟูๆเลยนะคะ สวยมากเลย มาอัดคลิปเก็บภาพสวยๆไว้ให้เพื่อนๆพี่ๆชมอีกแล้วนะคะ อย่างน้อยเราก็ได้เก็บไว้ดูเองนะคะ เดี๋ยวก็จะลง YouTube นะคะ ตัวนี้นะคะมีนามว่า Dancing Queen นะคะ เป็นว่านสี่ทิศฮอลแลนด์นะคะ Amaryllis นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ใครที่ชอบลายนี้นะคะ ตัวนี้ กล้วยก็ชอบนะคะ มาเก็บภาพเก็บวิดีโอตามเคยนะคะ ตัวนี้นะคะไม่มีเกสรตัวเมียนะคะ แต่กล้วยเห็นเกสรตัวผู้แล้วนะคะ นี่นะคะออกมาแบบนี้ เกสรตัวผู้เดี๋ยวก็จะมีขนฟูๆเหลืองๆนะคะ เราก็จะเก็บไปผสมกับตัวอื่นนะคะ ตัวนี้ไม่มีเกสรตัวเมีย เดี๋ยวเราบำรุงหัวต่อนะคะ เรารู้แล้วว่าหัวนี่เป็นสายพันธุ์ไหน เดี๋ยวเรามาขยายพันธุ์ด้วยการผ่านะคะ ผ่าหัวขยายพันธุ์นะคะ คลิปกล้วยก็ลงไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ ใครที่ชอบนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็เข้ามาดูได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทั้งเพจทั้ง YouTube นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ กล้วยชอบมากๆเลยนะคะ การที่มีสื่อออนไลน์ กล้วยก็ใช้อัดคลิปวิดีโอใช้ลงหมดนะ ลงโซเชียลหมดเลย เก็บความทรงจำได้ดีมาก ผ่านไปปีสองปีเขาสามารถย้อนหลังเตือนความจำเราได้นะคะ พามาให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ นี่ของจริงนะคะ ไม่ใช่ของปลอม <laughs> เดี๋ยวว่าถ่ายแต่ภาพนะคะ นี่อัดวิดีโอเลยนะคะ ของจริงไม่ติงนางนะคะ เป็นดอกไม้จริงนะคะ บางคนถามมาว่า เป็นว่านฮอลแลนด์สามารถออกดอกในไทยได้ไหม ได้นะคะ สดและสวยด้วยนะคะ เวลาเขาออกแดดแล้วจะยิ่งสว่างกว่านี้เลยนะคะ แต่เราสามารถให้เขาโดนแดดครึ่งวันก็พอนะคะ แดดจัดเดี๋ยวดอกเขาเหี่ยวไว ถ้าเราอยากไว้ดูนานก็นำไปเข้าร่มได้ อยู่ในห้องแอร์ได้นะคะ ใส่กระถางสวยๆ โชว์บนโต๊ะทำงานได้นะคะ ก็สวยนะคะ เป็นสิริมงคลนะคะ ใครที่ชื่นชอบดอกไม้ดอกว่านสี่ทิศนะคะ กล้วยพามาเห็นกลีบเห็นลายเห็นสีชัดๆไปเลยนะคะ ถ้าสนใจก็สอบถามได้นะคะ โทรติดต่อมาที่ ศูนย์เก้าเก้า นะคะ สามศูนย์ห้า หกศูนย์หกสอง นะคะ สอบถามคุยพูดคุยเล่นกันได้นะคะ ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะคะ มีหลายตัวมากๆเลยนะคะ แต่วันนี้จะมาโชว์ตัวนี้นะคะ Dancing Queen นะคะ หัวนี้มาสี่ดอกใช่ไหม สามดอกนะคะ นี่หนึ่งหัวนะคะ มาแทงหนึ่งช่อดอก มาสามดอกเหี่ยวไปแล้วนะคะ ดอกนี้ก็เลยมาอัปเดตดอกนี้ให้ดู ดอกนี้สวยสุด พยายามเก็บภาพเก็บวิดีโอสวยๆนะคะ ไว้ให้เพื่อนๆพี่ๆชมนะคะ ก็พยายามหาแสงจัดฉากจัดมุมจัดพื้นหลังนะคะ คนเห็นก็ชื่นตาชื่นใจนะคะ ค่ะ สนใจทักสอบถามนะคะ ที่ Facebook กล้วยหมั่นต่อมได้นะคะ หรือเพจนะคะ ว่านสี่ทิศกล้วยดอกไม้หัวแสนสวยนะคะ เพจนี้จะลงว่านสี่ทิศโดยเฉพาะนะคะ เข้าไปเข้าไปดูกันได้นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
นะคะก็อยากซื้อนะคะ